ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้รู้สึกหน้าตาสดใสไหมฮะ เพิ่งไป เช็ค น้ำ พวกน้ำตาไม่ใช่สิ ไปหาพยาบาลค่ะ ที่เขาเช็ครีวิวเบาหวานนะคะ ก็ยังไม่ได้ผลอะไร เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอาปัสสาวะไปตรวจ วันนี้จะพามาทานมาทำ ข้าวโอ๊ตค่ะ นะคะข้าวโอ๊ตที่เราเคี่ยวกับใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ รสชาติจะดี เราก็ใส่ขวดไว้นะคะล้างขวดนี้แล้วก็น้ำร้อนแช่ขวดนะคะทั้งฝา เพื่อจะได้ไม่มีพวกเชื้อแบคทีเรีย เข้าไปนะคะวันนี้จะพามาทานค่ะทำเหมือนกับขนมมันนะแต่มันไม่หวานนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะใส่ไว้แช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยนะคะเวลาจะทานเราก็ มาใส่ นี่คือเมล็ดเจียบดนะคะนี่คือเมล็ดเจียบด มีโอเมก้า 3 สูงมากนะคะกับเมล็ดแฟลกนะคะเนี่ยค่ะโอเมก้า 3 เราไม่มีปลาแซลมอนเราไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราก็เอาใส่ไว้ถ้าเราจะทานนะคะนี่จะทำให้ดู มันก็จะเป็นสีออกมาแบบนี้นะคะ โอเมก้า 3 นี่ ทำให้ ร่างกายแข็งแรงนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปกินปลาแซลมอนอันเนี้ยถูกกว่าปลาแซลมอนเยอะเลยนะเราก็ใช้แค่ช้อนชาหนึ่งก็เยอะแยะละแล้วก็เราก็อย่าลืมสีสันของโพรมแกรเนตค่ะเนี่ยนะคะก่อนเราจะทานเราก็มาเติมมาพวกนี้นี่คือเสริมสร้าง อนุมูลอิสระค่ะ นะคะ เนี่ยอนุมูลอิสระ นะคะสีสวยแล้วไหมฮะยังไม่พอฮะ เราก็ต้องมาทาน สับปะรดนี่สับปะรดนี่ โพมแกรเนตนี่หรือว่าทับทิมนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระคือต้าน เขาเรียกอะไร ไออาการอักเสบของเซลล์ต่างๆนะฮะนิ้วเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนิ้วของเราเนี่ยอักเสบถูกไหมฮะ เนี่ยค่ะสับปะรดเนี่ยจะช่วยได้ นะคะเราก็หั่นสับปะรดไว้แล้วเราก็มาใส่อุ้ยอร่อยค่ะเนี่ยนะ ข้าวโอ๊ต เนี่ยค่ะ เราทำสัก 2-3 ขวด แล้วเวลาเราจะทานเราก็มาผลไม้ใส่มันจะได้สดค่ะมันจะได้สดนะใครบางคนเขาก็ใส่เลยนะ เนี่ยค่ะ รับรองว่า กินเข้าไปแล้วนะคะ มีประโยชน์มาก การย่อยของน้ำตาลเนี่ย มันจะย่อยดีกว่า จะย่อยกว่าดีกว่ากินแป้งธรรมดาแป้งธรรมดาเนี่ยแป้งข้าวเจ้าอะไรพวกนี้มันจะสลายออกมาอย่างรวดเร็วนะคะจะทำให้น้ำตาลเรา ในเลือดสูงแต่ข้าวโอ๊ตเนี่ย จะมีการ ย่อยค่อยๆปล่อยออกมานะคะแล้วมันจะมีเมือกใน เนี่ยลองทานให้ดูนะฮะ <laughs> มันจะมีเมือกไปเคลือบกระเพาะ แล้วรสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ เค็มเล็กน้อย นะคะแล้วกินอย่างนี้น่ะจะลดพุงได้ค่ะ เชื่อเปล่าว่ากินแล้วลดพุง <laughs> แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า จะอึดอัดในท้องนะคะ สับปะรดนี่ ใครมีข้ออักเสบนะคะก็พี่จุ๋มเนี่ย หายแล้วห้ามมาทำสวนได้แล้ว เห็นไหมคะ ปกตินิ้วจะบวม นิ้วเนี่ย จะบวม นะหนังจะไม่เหี่ยว <laughs> วันนี้ผิวเหี่ยวได้แล้ว <laughs> นะคะเนี่ยค่ะ อร่อยมากนะ บางคนอาจจะว่า ปลาแซลมอนแพง อะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อเลยค่ะ เม็ดเจีย นะคะ พวกดาราเนี่ยเขากินกันนะ พวกเซเลบริตี้เนี่ยพวกดาราหนังอะไรเนี่ยเขากินกันนะเขาจะได้ผอม คือไม่หิวโหยนะฮะ แล้วก็จะได้ผอมทานได้แล้วก็ไม่อ้วน เพราะมันจะ โอเมก้า 3 เนี่ย มันจะ คือมันเป็น ไขมันนะฮะโอเมก้า 3 เนี่ยมันไม่ได้เยอะแค่ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้ว มันจะไปช่วยให้ไขมันไปสะสมที่อื่นไม่ใช่ที่พุงนะคะ เนี่ยค่ะอร่อย สับปะรดเนี่ย จะช่วย ลดการอักเสบของเซลล์ พี่จุ๋มก็ต้อง กินอาหารเป็นยาค่ะ ข้อที่ระบมจำได้ไหมเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองค่ะ ถ้าข้อระบมเราก็ไม่ไปเขาเรียกอะไรไม่ไปทำให้มันระบมมากขึ้นไปก็หยุดพักใช่ไหมฮะพี่จุ๋มก็หยุดพัก แล้วก็ แสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าหายได้จริงๆนะคะหายได้จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ของอะไรที่เราสงสัยว่ามันจะทำให้ข้อเรา เสื่อมเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น มะเขือเทศเราก็ลองหยุดไปพักหนึ่งหรือว่าแป้งสาลีนะพี่หยุดไปพักหนึ่งค่ะเพราะว่าก็กินเส้น ไม่ได้กินเส้นพาสต้าเพราะทำมาจากข้าวสาลีก็กินข้าวเส้นข้าวเจ้าแล้วมันก็หายจริงๆค่ะนะฮะแล้วก็อย่าลืม ขออโหสิกรรมนะคะจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ขออโหสิกรรมจากคู่เวรคู่กรรมทั้งหมดนะคะแบ่งบุญให้เขามาอนุโมทนาบุญกับเรานะคะทั้งวันอย่างที่บอกนะคะ ขอ อนุโมทนาขออโหสิกรรมทุกวันเลยวันละหลายหลายรอบแล้วก็ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็แบ่งบุญให้เข้ามาอนุโมทนาบุญกับเราเนี่ยหายจริงๆค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะเนี่ยพี่จุ๋มทำมือแบบนี้ได้แล้วนะปกตินะจะบวมแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้เลยงอก็ไม่ได้ เขาเรียกโลกเวรโลกกรรมค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้วิธีว่า เราจะสร้างบุญนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา นะคะทำทานรักษาศีลเป็นประจำนะคะแล้วเอาบุญมาเป็นเหมือนน้ำเนี่ยค่ะเอามาเจือจางให้เกลือเนี่ยบาปนี่ก็เหมือนกับเกลือ ให้บาปมันเจือจางไม่เค็มก็เลยไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบนะคะแล้วเขาก็มีความสุขคู่เวรของกรรมของเราเขาก็มีความสุขนะคะเราก็จะเจตนาหรือไม่เจตนานะคะความไม่รู้เนี่ยมันทำให้เกิดบาป เพราะฉะนั้นก็จงไปช่วยกันทำบุญทำทานนะคะแล้วก็ แบ่งบุญให้เขานะคะตามส่วนแห่งกรรม แล้วก็ให้เขาอนุโมทนาบุญนะคะเขาก็ได้เป็นสุขด้วย เราจะได้เป็นสุข โอเคค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขนะคะ ดูใบหน้าพี่หยุ่มจะรู้สึกสดใสไหมเนอวันนี้สดใสนะคะ แล้วก็รู้สึกมีแรง เดี๋ยวจะออกไปปลูกดอกไม้ค่ะนะ ไปปลูกดอกไม้ ให้เทวดาช่วยรดน้ำต้นไม้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมแบ่งบุญให้เทวดานะคะเทวดาที่รักษาพุทธศาสนา เทวดาที่ รักษาตัวเราเองนะคะผู้เลี้ยงผู้รักษา ลูกแก้วทั้งหมดนะคะทั้ง9ดวง แล้วก็เทวดาที่รักษาบ้าน เรือน นะคะรถลานะคะเดินทางจะได้ปลอดภัย แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขค่ะ แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาออกไปนะคะทั่ว สามทั่วที่บ้านแถวบ้าน แถวจังหวัด แถวประเทศ ในโลกนี้แล้วก็อนันตจักรวาลและภพสามนะคะโอ้ยสาธุค่ะ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ ขอให้คนที่ปวดข้อปวดอะไรทั้งหลายเนี่ยใช้วิธีนี้นะคะ การทานอาหารเป็นยาแล้วก็การทำบุญสุนทานนะ แบ่งบุญให้เขา ให้เขามาอนุโมทนาบุญแล้วเราก็จะได้เป็นสุขกันค่ะโรคเวรโรคกรรมจะได้หายนะคะ พี่จุ๋มค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ รักน้องทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ